แต่ว่ามีเงินอย่างเดียวมันไม่ได้ไง เพราะว่าถ้ามีเงินอย่างเดียวเราก็จะนก จริงๆ ควรไปรอแบบจ่อหน้าประตูเลยอะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนกลับเข้าสู่ช่อง BONAFIDEPICH เย้ วันนี้เพื่อนๆอยู่หลังกล้องนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ Q and A about concert กันนะคะ ก็คือด้วยความที่ว่าเราอะไปซื้อบัตรคอนหลายรอบมาก แล้วก็จะมีคนที่แบบว่าเขียนเข้ามาถาม แต่ว่าเราอะตอบไปแล้ว แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขามาอ่านหรือยังอะเออเอาเป็นว่าแล้วก็เลยทำเป็นคลิปนี้รวมๆ เพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องทำคลิปนี้ส่งครูด้วยนะคะ ก็ สวัสดีครูที่เข้ามาดูก่อนละกันนะ เอาเป็นว่าเข้าช่วงแรกๆแล้วกันจะเล่าตั้งแต่ต้นๆยันสุดท้าย แล้วก็รวมไปถึงคำถามที่เคยตอบไปแล้ว แล้วก็จะตอบในคลิปนี้อีกเพื่อให้แบบเป็นที่ประจักษ์ สำหรับบัตรคอนเสิร์ตเนาะตอนแรกก็คือทุกคนต้องไปกดคอนเสิร์ตก่อนใช่ไหมก็ จะมีคนที่ชอบเขียนว่าทำยังไงถึงจะกดบัตรคอนเสิร์ตได้ ก็คือพึ่งดวงกับมีเงิน แล้วก็ rate ราคาของบัตรคอนเสิร์ตที่จะเริ่มต้นจะอยู่ประมาณที่ เกือบจะ สองพัน ก็คือ หนึ่งพัน ปลายๆเลยอะไรแบบนี้ ถึงจะแบบว่าสามารถเข้าไปดูคอนเสิร์ตได้ อันนี้ขอบอกก่อนว่าเป็นคอนเสิร์ตเฉพาะแบบของ K-pop นะ เพราะว่าเรายังไม่เคยไปของวงอื่น แต่ว่าถ้าในไทยอาจจะถูกกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือแบบ special เฉพาะ K-pop เลยอะไรแบบเนี้ย ก็คือราคาขั้นต่ำ rate ต่ำๆก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ก็คือต้องมีเตรียมไว้เลย แต่ว่ามีเงินอย่างเดียวมันไม่ได้ไง เพราะว่าถ้ามีเงินอย่างเดียวเราก็จะนก เพราะเราต้องมีดวงด้วยในการแบบว่าไปกด เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่แบบว่ากดบัตรคอนเสิร์ตนกตลอด มีแค่ครั้งเดียวที่กดได้แบบได้ด้วยตัวเองจริง ๆ ก็คือแบบภูมิใจมาก ใครที่กดเองได้ก็คือแบบ you are the winner ค่ะแบบ โชคดีมากๆอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องแบบว่าไปนั่งพึ่งการแบบซื้อต่อ ซึ่งแบบมีความเสี่ยง ซึ่งจะพูดในอันต่อไป ก็คือถ้าจะกดอ่ะ ก็ไปกดที่พวกแบบเมเจอร์สาขาหลักต่างๆ ซึ่งเข้าไปเช็คได้ที่ลิงก์เมเจอร์ด้านล่างนะจ๊ะ เข้าไปกดดูกันว่าแบบว่าเออสาขาไหนที่แบบสามารถกดได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามีเมเจอร์สาขาไหนก็สามารถกดได้ ก็คือมีเฉพาะสาขาหลักๆ เท่านั้น แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะตัวบัตรคอนเสิร์ตสามารถกดที่ Big C กับพวก Tesco Lotus ก็ได้ แล้วแต่คอนเสิร์ตว่าแบบ คอนเสิร์ตไหนสามารถใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้น ก็คือไปกดระหว่างไปกดก็ให้ไปเช้าๆ บางคนก็คือไปรอข้ามวันเลยก็มี แต่ว่าอย่างเราอ่ะจะไปช่วงแบบตอนเช้าๆแบบ เช้ามากๆอ่ะ
ประมาณกี่
หกโมงประมาณหกโมง โอเคขอบคุณที่ช่วยที่ช่วยเสริม ไปกดประมาณหกโมงที่จริงอ่ะใครจะไปก่อนหน้านั้นก็ได้นะ จริง ๆ ควรไปรอแบบจ่อหน้าประตูเลยอ่ะ เพราะแบบว่าถ้าเขาเปิดประตูอ่ะเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า น่าตื่นเต้นตรงที่ว่าแบบว่า เราอะไปรอหน้าประตูปุ๊บพอเขาเปิดประตูเท่านั้นแหละ มีแต่คนวิ่งกรูเข้าไปเลยแบบ โอ้โหแม่ค่ะทำไมเขารีบกันขนาดนี้หนูแบบ
ซอมบี้อะ
เออยิ่งกว่าซอมบี้กลายพันธุ์อะคือแบบใครเคยเห็นการกดบัตรที่แบบ
จริง
มันจะมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวแบบคนที่บุกเข้าไปแล้วแบบไปซื้อรองเท้าอันหนึ่งอะที่แบบบุกบุกเข้าไปในร้านอะ
ราคาสูง
เป็น feeling อย่างนั้นเลยแบบว่าเปิดปุ๊บเป็นคนวิ่งอะแล้วตอนไปกดครั้งแรกก็คือแบบ เออ ถ้าใครไปกดครั้งแรกอะแนะนำว่าให้ให้วิ่งให้สุดชีวิตก่อน แล้วก็ให้มีคนคนหนึ่งอะวิ่งไปก่อนเรา เพราะว่าถ้าไม่มีคนวิ่งไปก่อนเรา เราจะไม่รู้ว่าต้องไปกดตรงไหน เพราะเรามาครั้งแรก ซึ่งนี่ก็ทำอย่างนั้นเนี่ย ก็แบบว่า เออ พอแบบมีคนวิ่งวิ่งนำก่อนปุ๊บเราก็จะวิ่งตามเขาสักแป๊บนึงพอเราเริ่มเห็นว่าอ่ะเห็นที่กดปุ๊บเราวิ่งแซงเขาได้เลย เพราะว่าเราก็จะไปด้วยตัวของเราเองได้อ๋อแล้วก็เวลากดบัตรอะ แนะนำว่าให้เอาเงินอะเข้าธนาคารก่อน เพราะว่าถ้าเอาเงินไปเป็นเงินสดแล้วสมมติว่าเราจะต้องแบบว่าจ่ายแบบ สมมติมันกดตรงนั้นไม่ได้อะแล้วเราต้องแบบจ่ายแบบโอนอะ ก็คืออย่างน้อยจ่ายแบบโอนมันจะแบบปลอดภัยกว่าตรงที่ว่าเราเอาบัตรให้เขาได้เลยไง แต่ว่าถ้าแบบเป็นธนบัตรหรืออะไรแบบนี้ก็จะมีความแบบยุ่งยากนิดนึงแล้วแบบตรงนั้นอะช่วงช่วงเวลานะจุดๆที่เรากดบัตรอะมันจะมีคนที่แบบว่าจะมาเสนอบัตรให้เราว่าแบบว่าเอาบัตรนี้ไหมนี้ไหมอะไรแบบนี้ซึ่งบางทีมันก็จะมีการอัพราคาเกิดขึ้นเนาะก็ให้ระวังตรงนี้เอาไว้ เพราะว่าตอนที่เราไปซื้อเราก็เอาเงินเข้าเข้าแบงก์เหมือนกัน แล้วก็ ปรากฏว่าเราก็คือนั่งเอ๋อเลยว่าอ้าวฉันต้องเอาเงินสดให้เขานี่หว่าอะไรแบบนี้เพราะตอนนั้นไม่มีเงินสดให้เลย เราก็ดันกดได้พอดี เพราะตอนแรกไม่คิดว่าแบบมันจะมีกดในเว็บอะกับกดกับเคาน์เตอร์อะเพราะว่าเราต้องแบบเตรียมสถานการณ์เอาไว้ เพราะฉะนั้นก็เอาเงินเข้าบัตรเครดิตไว้ก่อน แล้วก็ผูกธนาคารเอาไว้ในบัตรด้วยนะทั้งออนไลน์แล้วก็แบบ ของจริงก็คือเอาบัตรให้เลย มันจะได้แบบไม่มีปัญหาเรื่องแบบว่าเดี๋ยวใช้เงินสดเดี๋ยวใช้บัตรเครดิตอะไรแบบเนี้ย โอเค ก็มาต่อที่ว่า บัตรคอนเสิร์ตจะได้เป็น บัตรยังไงใช่ไหมตอนแรกๆเขาจะให้บัตรอ่อนมาก่อนเป็นบัตรอันนึงเป็นบัตรอ่อน ซึ่งแบบว่ามันจะมีพวกรหัสนู่นนี่นั่นเอาไว้ให้เราว่าแบบไปใบเลขที่เราเสียคือเลขที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ เราเลือกโซนไหน เวลาเลือกโซนให้เลือกดีๆ เพราะว่าถ้าเลือกโซนไม่ดีก็จะไม่ดีอ่ะก็คือเราจะไม่เห็นเมนเรา เมนก็คือคนที่ชอบนะทุกคนคำศัพท์ขึ้นมา ก็ เลือกอะแนะนำว่าให้เลือกโซนตรงกลาง หรือไม่ก็ถ้าจะเสี่ยงดวงแบบว่า อย่าเป็นคนที่แบบเข้าไปเจอเมนใกล้ๆอะไปสืบมาว่าทุกทุกครั้งที่แบบมีคอนเสิร์ตเขาจะไปข้างซ้ายหรือข้างขวา คืออย่างนั้นเลย ถ้าแบบว่าอยากจะให้แบบเจอเมนจริง ๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าไม่มั่นใจก็เลือกตรงกลางไปซะ เพราะแบบถึงจะไม่ได้ใกล้เมน แต่ก็แบบก็ตรงกลางอ่ะ มันก็จะมีความ balance อะไรแบบนี้ใช่ปะก็จะไม่มีแบบว่ามานั่งคิดว่าแบบเมนฉันจะไม่มาหาอะไรแบบเนี้ยตามนั้น เรื่องการซื้อต่อถ้าสมมุติว่ากดไม่ได้ใช่ เรื่องการซื้อต่อสำคัญมากๆ เพราะว่ามีหลายคนโดนโกงไปเยอะมากๆ เพราะว่าบัตรคอนเสิร์ตเกาหลีชอบ up up ราคาแบบขั้นต่ำก็ประมาณห้าร้อยอันนี้คือ up ขั้นต่ำ
เอาไปสร้างบ้านนะเอาเงินไปสร้างบ้าน
บางคนก็ up เป็นแสน ยิ่งบัตรวงที่แพงๆก็คือแบบ up เป็นแสนเป็นล้านเลยแบบเนี้ยโอ้โหคุณพี่
อืม
แล้วก็มีคนกล้าซื้อด้วยงงมากเลยคุณพี่คะ
อืม
แต่ว่าไม่สนับสนุนให้ซื้อบัตรต่อนะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะโดนหลอกได้มากกว่าด้วย แล้วก็ ไม่รู้สิ จริง ๆ แล้วเงินเราควรจะเสียเท่าไหร่ก็ควรจะเสียเท่านั้นไม่ควรแบบว่าไปบวกเพิ่มแล้วเราต้องไปเสียเพิ่มอะแต่นี่ก็ซื้อต่อบ่อยมาก แต่ว่าซื้อต่อแบบที่ up ราคาไม่แพงเยอะอะเพราะแบบให้เขาได้เป็นค่าเหนื่อยหรืออะไรแบบนี้ ก็เท่านั้นก็พอแนะนำอย่างนี้ว่า เช็คดีๆว่าแอคทวิตเตอร์นั้นเปิดมานานหรือยัง เพราะส่วนใหญ่อะเวลาขายบัตรจะชอบขายในทวิตเตอร์ แล้วแบบว่าเขาจะเขียนว่าแบบมีบัตรโซนนี้โซนนี้นะคะ แล้วเขาก็จะหลอกเราด้วยคำว่า บัตรราคาเท่านี้มีอยู่นะคะ แล้วเราก็จะคิดว่าอ่ะเราซื้อด้วยราคาเท่านี้จริงๆ แต่เปล่าพอเราทักไปใน ดี เอ็ม อ่ะเขาจะบวกราคาเราเพิ่ม ซึ่งโดนมาบ่อยมากจะแบบ <laughs> อย่างน้อยต้องมีเงิน spare อีกห้าร้อยคือราคาบัตรเท่าไหร่อ่ะบวกเข้าไปอีกห้าร้อยไว้เลย คือแบบเพื่อให้ได้บัตรตรงนั้นอ่ะก็ต้องจ่ายไว้ก่อน แล้วเขาก็จะมีความแบบมีมัดจำกับโอนทั้งหมดอะไรเนี้ยเพราะว่าเพื่อเป็นการแบบล็อกคิวหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเราก็ต้องเลือกมัดจำไว้ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะซื้อเป็นบัตรคอนเสิร์ตอะแนะนำว่า ให้ซื้อตัวต่อตัวแบบว่ายื่นหมูยื่นแมว เขาเอาบัตรมาแล้วได้เงิน แล้วก็มันจะมีวิธีการเช็คบัตรว่า บัตรจริงหรือบัตรปลอมอะไรแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นไปเช็คดีๆ แบบว่าถ้าเป็นบัตรจริงมันจะมีความแบบเขียนพวกลายน้ำเอาไว้อะเวลาส่องแสงแล้วมันจะเห็นอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นบัตรปลอมก็ ศูนย์ เพราะฉะนั้นตอนได้บัตรมาถึงแม้ว่าจะแลกตัวต่อตัวก็เช็คให้ดีว่าเอกสารครบหรือเปล่า หรือว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไปซื้อต่อใช่ไหมมันจะมีกรณีที่แบบว่าเขาอ่ะให้ ให้บัตรคอนเสิร์ตเรามาก็จริง แต่ว่ามามาแบบเป็นสำเนาบัตรประชาชนใช่ บางครั้งเขาจะให้สำเนาสำเนาบัตรประชาชนเรามา แล้วก็เราก็จะได้มาแล้วเขาก็จะเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง พร้อมกับให้เขาเซ็นเอาไว้ด้วยว่า เอาไว้ทำอะไรก็คือสำเนาบัตรนี้สำเนาอันนี้สามารถใช้กับอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดการแบบเอาไปแอบอ้างหรืออะไรแบบนี้ ให้เขาเขียนไว้ให้ชัดเจนว่า เราอ่ะจะเอาสำเนาของเขามาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เพื่อเป็นการรับรอง เพราะว่าถ้าเราไปแทนอ่ะ แล้วเราไม่มีสำเนาบัตรประชาชนของคนคนนั้นอ่ะ ทางไทยทิเก็ตหรือว่าทางเจ้าของที่เขาจะจ่ายบัตรแข็ง หรือว่าบัตรอ่อนให้เราเขาจะไม่ให้ เพราะว่าถือว่าคุณไม่มีหลักฐานมายืนยันว่าแบบมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลคนนี้ หรือว่ามีเอกสารยืนยันว่ามันคือการเอามารับสิ่งสิ่งนี้เลยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเตรียมให้ดี เวลาซื้อจาก Twitter เช็คดีๆ แค่นี้เลย แล้วก็แอคอะที่เปิดมาจะต้องดูว่ามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า หรือว่าขายของวงอื่นเยอะๆอะไรแบบนี้ มันจะต้องมีรีวิวอะเออไปแนะนำให้ดูรีวิวเยอะหรือว่าทักไปหาคนที่เป็นเจ้าของที่เขาเวลาแคปรีวิวเขาจะชอบเขียนชื่อเอาไว้อะว่าแบบคนนี้เป็นคนซื้อคนซื้อก็ทักไปหาคนที่ซื้อก่อนก็ได้ว่าแบบเออใช่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เปล่าถามเยอะๆมันก็จะได้แบบว่าไม่โดนโกงไม่โดนแบบจิกเงินไปนะจ๊ะประมาณนี้
จ้างเขากดค่ะ จากวันที่กดบัตรได้แล้วใช้เวลากี่วันถึงจะแลกบัตรแข็งได้คะ
ชอบมีคนงงประเด็นนี้อะงงมากจริงๆแล้วการแลกบัตรแข็งอะเราเคยทำคลิปเอาไว้แล้วไปกดดูได้ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ก็ยอดวิวเยอะมากเลยขอบคุณค่ะ นอกเรื่องแหละก็คือ บัตรกดแล้วกี่วันถึงจะได้บัตรแข็งถูกปะ
อือฮึ
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันทางไทยทิเก็ตอ่ะเขาจะมีกำหนดไว้ว่าให้แลกบัตรตั้งแต่วันนี้จนถึงวันนี้ก็คือเขาจะระบุมาเลยว่าจะเป็นใช้บัตรแข็งหรือว่าบัตรอ่อนในการเข้างานหรืออะไรแบบนี้ก็คือเขาจะมีระยะเวลาจริงๆแล้วก็ไม่เกินประมาณสองสัปดาห์ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตหรือว่าบางทีเขาก็ให้เราไปแลกก่อนก็ได้ อย่างตอนซื้อ ก็อตเซเว่น นี่ก็นานนะกว่าจะไปแลกบัตร อ้อใช่ ลืมพูดประเด็นเรื่องบัตรแข็งไปอีกแล้ว ก็คือบัตรแข็งอะถ้าสมมติว่าเขาใช้บัตรแข็งเข้างานใช่ไหม มันจะมีความแบบเจาะรูอะ มีความแบบเจาะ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 แบบเจาะเออ ก็จะเป็นรูอย่างนี้ ก็คือบัตรจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่าถ้าโดนเจาะแล้วอะก็คือเราเข้าไปในงานแล้วอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าบัตรยังไม่โดนเจาะก็คือเรายังไม่ทันได้เข้างาน แต่ว่า บัตรแข็งอะเข้าได้แค่ครั้งเดียวนะ ถ้าสมมติว่า เราเข้าไปในตัวคอนเสิร์ตแล้วเราจะออกมาอย่างเงี้ย เราจะต้องให้พี่การ์ดอะหรือว่าแบบพี่ staff ที่อยู่แบบด้านนอกรอบนอกของคอนเสิร์ตอะ ต้องเข้ามาตรวจว่าเราอะมีแบบพวกรอยปั๊มไหม เพราะว่า บัตรมันโดนเจาะอะไรไง เพราะฉะนั้นเขาจะอิงจากแบบพวกรอยปั๊มบนมือว่าแบบว่าออกไปไหนหรืออะไรแบบนี้ ซึ่ง ตัวโดมกับ อย่างสถานที่ที่เราไปดูมันจะแบ่งเป็นด้านในกับโซนที่ตรวจ โซนที่ตรวจเข้ามาก็คือตรวจเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นการจะไปเข้าห้องน้ำมันจะต้องอยู่ในบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการออกไปด้านนอก เขาก็เลยแบบมีตาสัญลักษณ์เอาไว้ให้ว่าเนี่ยออกมาเข้าห้องน้ำนะ เวลาเข้าคอนเสิร์ตก็จะยื่นพวกตาสัญลักษณ์ให้ดูว่าแบบว่าเออเนี่ยมาออกมาด้านนอกนะมีรอยปั๊มอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการแบบว่าอาบัตรบัตรเจาะแล้ว แล้วก็มีแบบเอาไปให้เพื่อนด้านนอกเพื่อให้เพื่อนเข้ามาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนไม่มีพวกตาที่ออกมาด้านนอกอะไรพวกนี้เป็นต้นจ้ะ
ต่อไป สอบถามหน่อยค่ะ บัตรอ่อนเมื่อนำไปแลกบัตรแข็งเลขที่นั่งจะตรงกันไหมคะ เราใช้บัตรอะไรเข้าคะอ่อนหรือแข็ง
เออบัตรอ่อนหรือแข็งในการเข้าใช่ไหม
ใช่
บัตรอ่อนหรือบัตรแข็งในการเข้าขึ้นอยู่กับคอนเสิร์ตนั้นๆอย่างเนี้ยมีทั้งแบบเข้าเป็นทั้งบัตรอ่อนแล้วก็บัตรแข็งก็งงมากเลย เพราะว่าครั้งแรกอะไปด้วยบัตรบัตรอ่อนพอไปคอนเสิร์ตหนึ่งก็เป็นบัตรแข็งก็งงมากเอ้า ทำไมมันแตกต่างกันวะอยู่ดีๆก็เป็นใบยาว อีกอันนึงก็เป็นใบสั้นๆก็คือแบบเป็นบัตรแบบเนี้ย ก็คืองงมากว่าเอ้าสรุปเขาเอาบัตรแบบไหนเข้าก็คือตามที่บอกไปเลยว่าทาง Thaiticket อะหรือว่าทาง คนที่เป็นคนจัดงานเขาจะบอกเราว่าใช้บัตรอ่อนหรือบัตรแข็งในการเข้างานเสมอซึ่งอันนี้เราก็ต้องติดตามเขาดีๆว่าเขาให้ใช้บัตรอันไหนเข้าแต่จริงๆแล้วแนะนำว่าให้พกสองอันเข้าไปแต่ว่าถ้ากรณีที่แบบว่าเขาจะให้เราเอาบัตรอ่อนเข้าไปใช่ไหมก็คือบัตรอ่อนอะทุกคนจะงงว่าบัตรอ่อนคืออะไรบัตรอ่อนก็คือบัตรที่ซื้อซื้อตอนแรกเลยเหมือนกับตอนที่เราไปกดใน Thai Ticket อะ หรือว่าไปกดที่หน้าโลตัสหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะมีเป็นบัตรออกมาให้เราเลยเป็นอันยาวๆอย่างเงี้ยออกมาซึ่งแบบว่า มันก็จะเป็นบัตรอ่อนอันนี้คือบัตรอ่อนทุกคนอย่าไปงงมันไม่ใช่เอกสารการซื้อมันคือบัตรอ่อนที่เราสามารถเอาไปเข้าเข้าในคอนเสิร์ตได้เลย แต่ว่าถ้ากรณีที่เขาอ่ะจะให้ใช้บัตรอ่อนอ่ะมันจะมีความแบบจริงๆแล้วบัตรแข็งอ่ะจะได้ทุกงานนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะไปเอาหรือเปล่าอย่างเนี้ยตอนที่ได้บัตรอ่อนรอบแรกอ่ะก็คือแบบงงมากว่าอ้าวฉันต้องไปเอาบัตรแข็งด้วยเหรออะไรเนี้ยแล้วไปเอามาก็ทำหายเพราะแบบว่ารักษาได้ไม่ดีพอหายในงานเลยอะไรแบบเลขที่นั่งตรงกันเพราะว่า มันเป็นบัตรที่แสดงยืนยันตัวตน จริงๆแล้วอ่ะจะมีกรณีที่พิมพ์ที่นั่งกับไม่พิมพ์ที่นั่งให้ ก็คือถ้ากรณีที่ไม่พิมพ์ที่นั่งอ่ะก็คือไม่พิมพ์อะไรเลย อย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวอ้างอิงจากบัตรคอนเสิร์ต GOT แล้วกันเนาะ ก็มันจะเขียนวันที่แสดงเวลา แล้วก็พวกเลข tax เสียภาษี reference number หรือว่าวันวันที่ออก ใบกำกับภาษีให้ว่าวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ แล้วก็บอกหมดเลยว่า gate ทางเข้าที่ไหน ประตูทางเข้าที่เท่าไหร่ ชั้นที่เท่าไหนโซนไหน แล้วก็แถวที่เท่าไหร่เลขที่นั่งเท่าไหร่ แล้วก็ราคาบัตรอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบว่ามันก็จะบอกไว้หมด แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีตรงนี้เลยแบบ มาเป็นบัตรเปล่าๆแบบเนี้ย เราไม่มีไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีพวกที่พูดออกมาเมื่อกี้ ก็คือไม่ใช่ไม่ได้ใช้บัตรนั้นเข้า ก็คือบัตรนั้นจะกลายเป็นบัตรที่ระลึกทันที ไม่ใช่เป็นบัตรแข็งในการเข้างาน หรือว่าบัตรอ่อนในการเข้างาน เป็นต้น ตามนั้น แล้วเลขก็จะตรงกัน ใช่ เพราะว่าเราใช้บัตรอ่อนในการแลกไปเป็นบัตรแข็งนะ บัตรอ่อนแลกเป็นบัตรแข็ง เพราะฉะนั้นมันจะตรงกันทุกอย่าง ทุกอย่างที่มีในบัตรอ่อนจะมีในบัตรแข็ง เขาจะพิมพ์เอาไว้ให้ด้านใน ตามนั้น
โอเคคำถามต่อไปนะคะ ถ้าซื้อ โอเค
โอเค
ถ้าซื้อบัตรคอนต่อจากเพื่อนต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ถ้าซื้อต่อจากเพื่อนอันนี้แนะนำว่าให้ <sighs> จริงๆซื้อจากเพื่อนอะคำถามนี้เป็นคำถามที่เราอะชั่งใจอยู่นานมากก็แบบว่าเพื่อนเนี่ยคือเพื่อนยังไง เพื่อนแบบเพื่อนออนไลน์หรือว่าเพื่อนในชีวิตจริง เพราะถ้าเพื่อนในชีวิตจริงอะเราสามารถแบบว่ามั่นใจกับมันได้ว่ามันจะไม่โกงเราเว้ย หรือมันจะโกงเราก็ไม่รู้
ไม่นะ
<laughs> ไม่เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าชีวิตจริงอะมันจะโดนอย่างนั้นหรือเปล่าบางคนมันอาจจะโชคร้ายขนาดที่โดนเพื่อนในชีวิตจริงหลอกเลยก็ได้นะแต่แบบอันนั้นก็มองโลกแง่ร้ายเกินไปเดี๋ยวเป็นคนดูไม่ดี ก็คือถ้าสมมติว่าในชีวิตจริงเป็นเพื่อนในชีวิตจริงๆที่แบบจริงๆแบบเจอหน้ากันรู้จักกันจริงๆที่แบบว่าไม่ใช่แค่ ทักทายอ่ะเออไม่ใช่แค่ทักทายคือแบบรู้จักนิสัยใจคอนี่นั่นแล้วอ่ะก็คือซื้อได้ซื้อต่อได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าต้องมีใบสำเนาบัตรประชาชนก็คือให้เขาอ่ะซีร็อกซ์ใบสำเนาบัตรประชาชนเอาไว้เลยว่าแบบว่า จะให้ทำยังไงเขียนว่าอ่าถ้าอย่างตัวอย่างก็คือเขียนว่าสำเนาถูกต้องพร้อมกับเขียนว่าเอกสารฉบับนี้ใช้เพื่อในการรับบัตร ก็อตเซเว่นเท่านั้นอันนี้คือคำพูดเลยแล้วก็ห้ามมีรอยลิควิดแนะนำว่าให้ใช้ปากกาสีน้ำเงินในการเขียนตามนั้นมันก็ซื้อได้แต่ว่าก็ต้องมีใบสำเนาบัตรประชาชนเหมือนกันแต่ว่าถ้าเพื่อนในออนไลน์ อันนี้ก็คือนัดตัวต่อตัวเอาแล้วก็ขอบัตรสำเนามันมาหรือให้มันนะพาเราไปเอาบัตรอะไรแบบนี้ไม่งั้นเราโดนโกงแน่นอนอะไรแบบเนี้ยรับตัวต่อตัวเท่านั้นไม่แนะนำให้ ส่งไปรษณีย์หรือว่าแบบโอนเงินไปก่อนอย่างน้อยให้เสียแค่มัดจำก็พอถ้าสมมติว่าจะแบบ แบบเพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจองคิวนี้เอาไว้แล้วอะก็คือแค่โอนมัดจำไว้ก่อนอย่าไปเสียทั้งหมดเพราะงั้นมันจะศูนย์เปล่าศูนย์แบบน้ำตานองอะไรเนี้ยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเกิดกรณีโดนโกงเกิดขึ้นอะการที่จะได้เงินกลับมามันแทบจะเป็นศูนย์เพราะว่าบางทีตำรวจก็ก็คุณโอนให้เขาเองอะไรแบบเนี้ยบางทีมันก็มีการอ้างอย่างเกิดขึ้นอะซึ่ง อย่างเราอะเคยโดนโกงเรื่องบั้มมาก่อนอะก็จะรู้สึกแบบว่าอ้าว ตำรวจไม่รับเรื่อง ไม่ได้โดนกับตัวแต่หมายถึงว่าร้านที่เขาโดนโกงอ่ะเขาโดนโกงมาอีกทีไงแล้วเราก็เป็นผลกระทบว่าทำไมไม่ส่งบ้านมาสักทีแล้วพอไปบอกตำรวจอ่ะเขาก็แบบเอ้า
อ่า อืม
ก็ก็ซื้อขายอ่ะแล้วทำไมไม่ติดต่อกันแล้วไม่ไม่เออ
ตำรวจ ตำรวจไม่สนใจ
เออก็เป็นแนวแบบปล่อยผ่านอะไรแบบเนี้ย
มันก็ลงแค่บันทึกประจำ
จริงๆมันก็ลงแค่บันทึกจำเออใช่แล้วเขาก็จะไม่ตามเรื่องให้เราแล้วเราก็แบบว่านั่งรอไปดิรอไปเป็นสองสามเดือนอะไรเนี้ยซึ่งบอกแล้วว่าถ้าโดนโกงไปเลยมันก็คือศูนย์อะทุกคน
อืม ได้คืนไหม
ไม่ได้คืนแต่ว่าแต่ว่าเราอะได้คืนเพราะว่าทางเจ้าของอะจะเป็นคนโอนเงินมาให้เองแต่ว่าจับคนร้ายอะไม่ได้ ก็คือออกควักควักเนื้อเออว่าง่ายๆอะไรแบบ
อ๋อ
อืม
เนี้ยก็เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวดีๆเวลาซื้อพวกบัตรคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรพวกนี้ก็
ตำรวจพึ่งพาไม่ได้เลยนะ
ตำรวจไทย
<laughs> ฉันจะเซ็นเซอร์คำพูดนี้เอาไว้เดี๋ยวฉันโดน
บางคนนะบางคน
เออก็แบบมันแล้วแต่กรณีแหละถ้าเขาตามได้เขาก็คงตามให้แต่ว่า จริงๆมันก็ควรตามได้นะไม่ว่าจะเงินเล็กหรือเงินน้อยแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เวลาจะโดนโกงอ่ะ ทุกคนก็จะปล่อยผ่านไงมันแบบมันเสียเวลาในการแบบไปดำเนินพวกคดีความในการแบบดำเนินนู่นนี่นั่นต้องไปตามจับต้อง
วิธีดำเนินมันยากซับซ้อน
เออใช่มันยุ่งยากจนแบบว่ามันไม่คุ้มกับเวลาที่เราต้องเสียเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราแบบมีเวลาที่ต้องแบบไปทำอย่างอื่นด้วยแล้วบางคนแบบเป็นในช่วงวัยที่ทำงานแล้วอ่ะมันไม่มีเวลาว่างมาแบบนั่งตามเรื่องอะไรขนาดนั้นอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าโดนโกงก็คือศูนย์ตามนั้น จ้ะเพราะฉะนั้นยื่นหมูยื่นแมวเนาะตรวจสอบดีๆดีๆแบบดีๆจริงๆนะแบบ เช็คอะพวกบัตรอะเช็คพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะมีไอ้พวกที่เป็นตัวทองทองอะทองทองแล้วแบบเวลาโดนแสงมันก็จะเป็นเขียนว่า Thai Ticket เป็นรอยเป็นรอยน้ำเหลืองๆเหมือนบัตรเครดิตอะเวลามันส่อง
คือลูก
เออประมาณนั้นแหละขึ้นรูปก็ได้วะโอเคตามนั้นหมดยังคำถาม
หมดแล้ว
โอเคก็ประมาณนี้รวมๆของการกดบัตรคอนเสิร์ตหรืออะไรแบบนี้ก็ตามนี้ไปก่อนเพราะว่านึกออกแค่นี้ตอนนี้นึกออกแค่นี้แต่ว่าตอนซ้อมอะก็คือนึกออกเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหลือแค่นี้แล้วเพราะฉะนั้นช่างมัน เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนอ่ะจะได้รับความรู้กับคลิปนี้แล้วก็อย่าโดนโกงนะคะขอให้ซื้อแล้วก็ไม่โดนโกงกันนะเพราะว่าถ้าโดนโกงก็ บ๊ายบาย
แล้วก็ขอให้กดเองกันได้ด้วยนะคะ
เออใช่กดเองดีที่สุดนะพยายามกดเองให้ได้ที่สุดแล้วก็พยายามอย่าซื้อต่อเพราะว่าเงินเราอ่ะควรจะได้เสียเท่าไหร่ก็คือเสียเท่านั้นอะไรแบบนี้เพราะว่าไม่งั้นเงินก็จะไม่ได้เข้ากระเป๋าศิลปินอย่าไปซื้อของผิด อย่าไปซื้อของแพงที่แบบว่า ไม่ได้เข้ากระเป๋าเขาอ่ะเออว่าง่ายๆ
เราเสียเงินเยอะไม่พอมันไม่เข้าศิลปินนี่คือเจ็บใจกว่า
เออใช่ใช่จริงแล้วโดนหลอกนี่ก็คือเจ็บมากกว่าอีกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อเนาะบัตรแข็งหรือบัตรอ่อนตามตามอย่างเดียวทุกอย่างที่มีคำถามอะตามในเว็บที่เขาเป็นคนจัดผู้จัดจะเป็นคนบอกเราทุกอย่างว่าแบบเราจะต้องทำอะไรเตรียมเอกสารอย่างไรถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็พิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะมาตอบเพิ่มกับคอนเสิร์ตนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราไม่ใช่พวกเราสิถึงจะมีพวกเราแต่ว่ามีเราคนเดียวที่ถ่ายตอนนี้โอเคก็สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็พิมพ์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 เอาไว้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ